สวัสดีพี่นงคงครับขอบคุณครับผมครับผมวันดี้พียวมั่นลูกทักให้กันครับสอัสดาคับเรามานรุ่งเราแต่ะศินป์ค่ะแม่พอนสุดามาแล้วแม่จะภาพนะครับนใจดีนะครับใจถ่วงใจง่ายใจบุญนใจกุศลื่ะ ถามผมขอบคุณแม่ครับแม่เจริญมือถือเองแั้งวันที่หนึ่งเนื้อที่แม่พูดกับผมเลจะมาปัจจัยดีแห่งครอบครัวพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับน้องไอรุนสวัสดีครับอีกแล้วครับโอ้ขอบคุณพี่น้องนะครับหลายหลายคนติดต่อเราไปติดตามน้องไอรุนจากแม่เจ้าภาพครับผมแม่จิราพรนขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนะครับในละวันที่หนึ่งเรื่องวันที่หนึ่งมีเนื้อในละกานสินในน้ำในเรื่องแม่ใจบุญใจู้สนแห่งเจ้าะธรรมสุดยอดขอบความใจกว้างนะครับงูไอพนักหนองไออุ่นนะครับแนะน้อตัวกับพี่น้องแฟนๆครับสวัสดีครับงูไออุ่นัตนสินครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกครับพี่น้องไออุ่นวัยยุคกับรัตนสินหินตาและยล่าครับขอบคุณมากเรียนรับพื้นครับเรียนรับพื้น เมได้สอนแหงก็ล nah <ster> ูกนอหนึ่งสุรชาตกนอหนึ่งสุรชากทักเงียนไทยมื่เรียนยากระลูกเรียนล่ำมาจักหน้าพี่ครับแต่ว่ากะว่าง่ายล่ะกะบพวกหน้าครับอ๋อถ้ามีความตั้งใจฝึกฝนะดกระลูกเนาะเราขัดสมาธิของล่ำพื้นเป็นแบบพราหนึ่งสุรชาติเงียนให้สอนแหงมหาวาระสุพีรน้องฟังจักน้อยนี่ลูกจากว่แบบล่ำพื้นนี่เราฟังล่ำพื้นจากตั้งใจอุ่นค่ะมัณฑนากร

ទ្រើន់ពីទិនដែលអ เมื่อคืนวันที่ตายคุณควมีอะไรจะลืมคุณมาทำใหแม้เวลาผ่านไปคุณคอยมองดูมาวันนี้คือีคุณควมีฝ่าไม่มัน พวกสิว oh ่แต oh <my> ่ยี่หรีตัวหลังก็ทธรรมดาเป็นหุนพีและหลายคน